าศนะครับ ก็คือสภาพอากาศ XL นะครับแม่นมองเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะต้อง เข้า Play Store ก่อนนะครับ เพื่อโหลดแอปนี้นะครับ สำหรับแอปนี้เป็นแอปที่ผม ดูเรียบร้อยแล้วนะครับว่า มีความสมบูรณ์และก็ รู้สึกว่า จะเห็นทันตานะครับ ผมเข้าไปที่สภาพอากาศ XL นะครับ ซึ่งก็ ผมได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ด้านบนสุดนะครับ เราก็เข้าไป ที่แอปนี้เลยนะครับ ชื่อแอปก็คือพยากรณ์อากาศ XL Pro นะครับ เราก็เปิดไปเลยนะครับ หลังจากเปิดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลังจากเราโหลดแล้วก็เปิดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญผมจะต้องแจ้งให้กับ เพื่อนพ้องน้องพี่บอกว่า ให้เปิดที่ตำแหน่งด้วยนะครับเห็นไหมครับตำแหน่งผมเปิดเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับตำแหน่งเปิดเรียบร้อยเราก็กลับเข้าไปหา เรา กลับเข้าไปหาที่ ในตัวแอปที่เราเปิดนะครับแล้วก็กดไปตรงจุดที่ ด้านบนนะครับ เปิดจุดที่เราอยู่นะครับ จุดที่เราอยู่ก็คือตอนนี้ผมอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้สภาพอากาศรู้สึกว่าจะขมุกขมัวก็เหมือนสภาพอากาศจริงๆนะครับแล้วเราก็มาที่ข้างล่างจาก บรรทัดข้างล่างสุดขึ้นบรรทัด ข้างล่างไปข้างบนอีกนิดหนึ่งนะครับ เราจะได้ดูว่าตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงนะครับในเวลาวันนี้วันที่14สิงหาคม2016นะครับ เวลา 18.32 ตอนนี้นะครับเห็นไหมฮะ อาจจะเกิด พายุฝนได้นะครับนะตอนนี้ผมกลับไปนิดนึงเห็นไหม 40% นะครับฝนมีแต่ตอนนี้อากาศก็ฝนปล่อยๆนิดนึงนะครับแต่สภาพจริงนะครับ ก็ 40% ก็ไม่เยอะครับหลังจากนั้น 18.52 อาทิตย์ตกนะครับแล้วก็ 19.00 น. ก็เมฆมากแต่ว่าฟ้าฝนก็จะน้อยไปแล้วครับเห็นไหมฮะ ผมเลื่อนให้ดูนิดหนึ่งนะครับนี่ไงฮะ20 นาฬิกาก็มี 34% นะครับตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนปล่อยๆนิดหนึ่ง21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกานี่ฝน 73 77% อันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ก็บอกตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สภาพอากาศก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเห็นไหมฮะมีรูปฟ้าผ่าก็เมฆมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ และผมใช้มาตลอดนะฮะเรามาเริ่มกดค้นหาตรงที่เป็นรูปแว่นขยายนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าสภาพตอนนี้เราอยากรู้ว่า เราจะไปที่ไหนนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมจะ อยากทราบว่าตอนนี้ นะครับ ที่ไหนมีอากาศสภาพอย่างไร ตอนนี้ผมจะดูที่อำเภอหางดงนะครับ อำเภอหางดง ผมก็พิมพ์ไปที่อำเภอหางดงนะครับ เชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วผมก็กดเข้าไป เชียงใหม่หางดงนะครับ ปึ๊บ นะครับ ตอนนี้สภาพของเชียงใหม่หางดง ก็รู้สึกว่า เรา จะมีเหมือนเมฆมากนะครับ แต่ผมจะกดดูตรง แถวล่าง จากข้างล่างขึ้นไปอันที่2เพื่อจะดูเวลาว่าตอนนี้หางดงนี้ 18.34 น.ตอนนี้อากาศ เกิดพายุฝนหลายแห่งแต่มีฝนแค่ 32% แล้วก็จะลดลงจาก 19 ถึง 19 น.นี่จะเหลือ 19% คิดว่าคือ 32% เนี่ยอาจจะไม่มีก็ได้ 19% นี่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ